พามาเลาะเล่นเด้อจ้ามื้อนี้
โอ้ยสงสารเอ้ยสงสารเด้อ
มาเลาะอันนั้น ห้วยน้ำตกนี่ นี่ ฝนบ่ตกน้ำก็แห้งก็แล้งหมดนี่ น้ำบกหมดตลอดนี่ น้ำบกน้ำบก
แม่ ก็ได้ โอ้ยอากาศเย็น
แต่ว่าอากาศก็เย็นดีอยู่จ้า เย็นดีอยู่จ้า แห้งแล้งหมด น้ำก็เหลือน้อยๆแต่โขดหิน ชมธรรมชาตินำกันเด้อจ้า ธรรมชาติน้ำตกน้ำห้วย แห้งแล้งหมดบ่มีน้ำ เบิ่งพ่อใหญ่น่ะเลาเฮ็ดอิหยังพู้นน่ะ เลาหาหยังบ่พ่อใหญ่น่ะ <laughs> นี่ทางเขาข้ามไปวัด ไปอั่นไร่ โอ้ย บ่มีผู้เฮ็ดทองเหี่ยไว้นี่บ่นี่ น้ำกำลังบก น้ำห้วยกำลังบก โอ้ แมงอิหยังน้อนี่ยุ่มยำยุ่มยำอยู่นี่ เขาเอิ้นแมงหยังบ่นี่ พู้นน่ะ
อะไร
เขาเอิ้นแมงหยังบ่นี่ยุ่มยำยุ่มยำอยู่นี่ น้ำตรงลองแตงแหลงอยู่นะ น้ำตรงลองแตงแหลงนะ
โอ้ยมันแปลนเนาะ คัน เขาบลางอะไร อันคนนั้นนั่งใส่นั่งเต็มที่คนมาเหรียญหน้า ในบาทเท่านั้นมาอาบน้ำ
เออ พู้นน่ะ น้ำก็บ่มีพอเม็ด
ฮะ
น้ำก็บ่มีพอเม็ดแห้งหมดน่ะ แต่ก็เย็นอยู่ นี่จ้าบรรยากาศหน้าแล้งละจ้านี่ ถ่ายบรรยากาศหน้าแล้งมาให้เบิ่ง ธรรมชาติหน้าแล้ง มีแต่โขดหิน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ